ครับก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงเกี่ยวกับ การทำงานของเมนูทะเบียนทรัพย์สินนะครับต่างๆ ทั้งรายการที่ดิน รายการสิ่งปลูกสร้างรายการป้ายนะครับ ว่ามีการทำงานยังไงนะครับสำหรับหัวข้อ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ การพิมพ์แบบภ.ด.ส.3นะครับ การพิมพ์แบบภ.ด.ส.3นะครับ ก่อนที่เราจะพิมพ์แบบภ.ด.ส.3ได้นะครับ เราก็ต้อง มีการ ประกาศ ภ.ด.ส.3ในระบบ LTAX 4 ก่อนนะครับ ปี 2566 นะครับ ใน EP แรกนะครับ ผมพูดถึงเกี่ยวกับ การโอนปี ข้อมูลภาษีนะครับ ต่อมา EP ที่2นะครับ ผมได้อธิบายเกี่ยวกับ การทำงานของเมนู รายการทะเบียนทรัพย์สินต่างๆ ในหัวข้อนี้นะครับ จะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการแจ้งแบบแสดงรายการ แบบบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภ.ด.ส.3นะครับ โอเคนะครับ ผมมีการจัดทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้า LTAX Plus นะครับ เมื่อมีการจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภ.ด.ส.3เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการแจ้งแบบแสดงรายการภ.ด.ส.3นะครับ ในเมนูของ LTAX Plus นะครับ มีการเพิ่มนะครับ มีการจัดทำรายงานนะครับ เสริมขึ้นมาก็คือ การพิมพ์ภ.ด.ส.3แบบแยกหมู่บ้าน กับการพิมพ์ภ.ด.ส.3เฉพาะรายที่เราแก้ไข นะครับ เราจะส่งเฉพาะรายที่เราแก้ไขนะครับ มาดูเมนูแรกครับ พิมพ์ภ.ด.ส.3แบบรายตัวนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลนะครับ ที่มีการจัดทำภ.ด.ส.3นะครับ ให้ท่านสามารถที่จะพิมพ์ รายตัวนะครับ ท่านสามารถที่จะ พิมพ์นะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลออกมาให้ท่านทั้งภ.ด.ส.3แล้วก็หนังสือส่งนะครับ รวมทั้งหน้าซองให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะสะดวกให้ท่านเลย ส่วนท่านอยากส่งเองนะครับ ท่านไม่เอาหน้าซอง ท่านก็จะมีรูปแบบที่ไม่มีซองให้ท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น แบบตอบรับนะครับ ส่งไปรษณีย์แบบตอบรับนะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ตามขนาด ตามเครื่องพิมพ์ที่ท่านใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ พิมพ์ทีละราย พิมพ์ชื่อสกุลนะครับ หรือเลขบัตรนะครับ ในการแจ้งนะครับ สามารถค้นหาได้จากตรงนี้นะครับ ส่วนนะครับ เราอยากพิมพ์นะครับ เราจะแจ้งแบบภ.ด.ส.3 แบบ เป็นลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 100 หรือลำดับที่ 1 ถึง เป็นตาม ลำดับที่นะครับจาก 2,928 รายเนี่ย สามารถกดพิมพ์ได้ที่ปุ่มนี้นะครับ พิมพ์ภ.ด.ส.3 นะครับ ระบบก็จะสร้าง กล่องข้อความนะครับ pop up ข้อความกล่องตรงนี้มาให้นะครับ ให้ท่านสามารถที่จะระบุลำดับนะครับ จากลำดับที่ 1 ถึง ลำดับที่ 30 อย่างนี้นะครับ พิมพ์นะครับ ข้อมูลก็จะ ส่งออกมาเป็น PDF ให้ท่านจำนวน 30 รายนะครับ ตรงนี้1ถึง30นะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ ครั้งเดียวได้เลยนะครับ หรือท่านจะพิมพ์1ถึง100นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เลือกตามลำดับ ที่ ท่านต้องการพิมพ์นะครับ โอเคนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูล การดึงข้อมูลตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของท่านว่ามีความ เร็วแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภ.ด.ส.3 1ถึง100 รายนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลออกมาให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใบตอบรับ โอเคนะครับ ตรงนี้คือการพิมพ์แบบรายกับพิมพ์ตามลำดับนะครับ หรือจะพิมพ์ตามห้วงลำดับของท่านก็แล้วแต่ท่านจะเลือกพิมพ์นะครับ ต่อมานะครับตอนนี้รายงาน1ถึง100 ของภ.ด.ส.3 นะครับ ก็จะออกมาให้ท่าน ทั้ง 100 รายนะครับ โอเค ก็ เมนูการใช้งานภ.ด.ส.3 แบบรายตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการพิมพ์แบบแยกหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะดึงเอาข้อมูล ตำบลในอำเภอของท่านขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นตำบลรอบเมืองนะครับ ระบบก็จะดึง เอาข้อมูลหมู่บ้าน จากหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 19 ของตำบลรอบเมืองขึ้นมาให้ท่านนะครับ ทีนี้ท่านสามารถที่จะ เข้าไปดูว่า ในแต่ละหมู่มีจำนวนกี่รายนะครับ ในหมู่ที่ 1 ของตำบลรอบเมือง มี 100 รายนะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์เป็นรายก็ได้นะครับ หรือท่านจะพิมพ์ นะครับ ก็กด พิมพ์แบบภ.ด.ส.3 ตรงนี้นะครับ ก็จะมี pop-up ให้ท่านเลือก พอเรากดหมู่ที่ 1ตำบลรอบเมืองนะครับ พิมพ์หนังสือส่งบวกกับซองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 100 รายนะครับ ท่านก็สามารถที่จะแจ้งเป็นหมู่ได้นะครับ ตรงนี้1ถึง100 ตรงนี้ก็จะทำให้ท่านสะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือ บางหน่วยงานอาจจะมีการจัดการข้อมูลที่เป็นหมู่บ้านนะครับเราก็ แจ้งไปทีละหมู่บ้านหมู่บ้านได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อนะครับ Excel ในการ ว่าในหมู่ที่ 1 มีรายไหนบ้างมีกี่รายอย่างเงี้ยครับก็จะส่งออกเป็น Excel ให้ท่าน เพื่อให้ท่านปริ้นมาแนบ รายชื่อหรือจัดทำรายงานต่างๆได้นะครับ ก็จะออกข้อมูลก็จะออกมาทั้งหมดก็ 100 ราย โอเคนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าท่านเสร็จจากตำบล รอบเมืองท่านก็ไปดูตำบลอื่นว่า มีเจ้าของทรัพย์สินที่มีที่ดินมีรายการที่ดินอยู่ในเขตตำบลรอบเมืองไหมท่านก็สามารถที่จะเลือกตำบลนั้นๆได้นะครับ ส่วนการแจ้ง แบบภรส3สำหรับคนที่อยู่ ไม่ได้อยู่ในเขตตำบลในอำเภอของเรานะครับ ก็คือคนที่อยู่นอกเขตอำเภอ ท่านก็สามารถที่จะกด ค้นหาโดยไม่ต้องเลือกตำบลนะครับท่านก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเลือกนะครับ ข้อมูลที่คนที่อยู่นอกเขตอำเภอก็จะ ถูกดึงขึ้นมานะครับ ทั้งหมด มี 45 รายนะครับที่อยู่นอกเขตอำเภอ ที่เขามีเป็นเจ้าของทรัพย์สินรายการที่ดินในเขตตำบลรอบเมืองนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ หนังสือส่งแล้วก็แจ้งแบบแสดงรายการ ให้คนที่อยู่นอกเขตเราได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็การ แจ้งเตือนแบบพร3แบบแยกหมู่บ้านก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ พิมพ์แบบพร3เฉพาะรายที่เรามีการแก้ไขนะครับ ระหว่างวันที่สมมติเรามีหลังจากโอนปีข้อมูลนะครับเรามีการแก้ไข ข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินทะเบียนทรัพย์สินต่างๆระหว่างเดือนนะครับสมมติผมย้อนหลังไปที่เดือน นี้นะครับถึง เดือนสิงหาวันที่29นะครับ เราก็กดค้นหาครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลระหว่างวันที่1เดือน5ถึง วันที่29เดือน8ให้ท่าน ขึ้นมานะครับ ในที่นี้มี110รายนะครับก็คือเราจะส่งเฉพาะรายที่เราแก้ไข เราก็สามารถที่จะกดพิมพ์พร3ตรงนี้นะครับ110รายระหว่างวันที่ ก็สามารถกดพิมพ์นะครับ ระบบก็จะดึง ข้อมูลภ.ด.ส.3หนังสือส่ง ทั้งหมดก็จะ 110 รายให้ท่านเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะแจ้งครั้งเดียวได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ค่อนข้างสะดวกสำหรับหน่วยงานไหนที่มีการจัดการข้อมูล ที่แยกเป็น หมู่บ้านและมีการ แก้ไขเฉพาะรายจะส่งเฉพาะรายที่เราแก้ไขนะครับ ก็ จะมีการใช้งานเมนู ประมาณนี้นะครับ สำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ การ ประเมินและการคำนวณนะครับ อัตราภาษีนะครับ และมีการแจ้งแบบภ.ด.ส.6 ภ.ด.ส.7นะครับ ในหัวข้อถัดไป สำหรับ หัวข้อนี้นะครับ ผมก็ ขอลงรายละเอียดเฉพาะ การพิมพ์แบบภ.ด.ส.3แบบรายตัวหรือจะ แบบ ลำดับจากลำดับที่ถึงลำดับที่นะครับ แล้วก็จะมีการพิมพ์แบบภ.ด.ส.3แบบแยกหมู่บ้าน นะครับ มีการจัดการ ที่เป็นหมู่บ้านนะครับ หรือจะพิมพ์เฉพาะภ.ด.ส.3ที่มีการแก้ไขนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครหรือหน่วยงานไหนที่ใช้ระบบ LTAX 4 ในการคำนวณ ในการจัดเก็บภาษีนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนขอใช้งานระบบ LTAX Plus ได้นะครับ โดยมีช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์โทรนี้นะครับ หรือ Line ID ส่วนตัวนะครับ หรือจะเป็น Line QR Code ของ Line กลุ่ม LTAX Plus เองนะครับ สามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอในหัวข้อนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ